หลังจากกินแกงหน่อไม้แล้วพี่น้องจ้า กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาสมองสุบอน ผู้สองผัวเมียพากันอัน
สบายดีพี่น้อง
จักตอกสานของพี่น้อง
กินข้าวแล้วก็มือบ่ว่างเลยพี่น้องเอ้ยสาร จักตอกสารของต่อ
จักของมีอันเอื้อยอันเพิ่นสั่งมาเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยพากันจัก
เสียงลงลูกนั่งเสียงลง
โอ้เพื่อสิได้ได้เพิ่นเอาแต่หยังก็เฮ้ยห้องติวบ่
ติวมัน มีแต่ติวมัน
อันนี้น่ะบ่ได้ใส่บ่
บ่
โอ้
อันนี้ก็ถิ่มบ่
ทิม เอาไปเสียบมันยังก็ได้อยู่
เออ เออ เราเราเอาเพื่อสิได้ได้พี่น้องโอ้ ไปแอนเราติว
เอาแต่ติวมันจะมัน
เราเอาแต่ติวมัน
มันจังหมัน เพิ่นว่า
หกปีเจ็ดปีก็ยังใส่ได้
เฮาก็บ่ ของนี่นะ
แมน
เก่งเด้อสานของพี่น้อง เพื่อสิได้หน่วยหนึ่งบ่แม่นของง่ายบ่
อืม
แล้วก็
แล้วหน่วยพะยังมาขอบ ขอบแล้วพะยังมาง่า
อันบ่อันอันที่ว่าเฮาอัน เฮาสานเนาะพี่น้อง ก็ยังไคแหน่ได้อันเพื่อสิจักตอกนี่ติติว
เราตอกนี่แหละมันยากน้ำเรานี่แหละ
มึงนี่โห
แต่เพิ่นสานก็บ่อันปานใดดอก
หน่วยร้อยห้าสิบ พอซื้อเนาะพี่น้องเพื่อสิ เพื่อสิใช้ได้เพื่อสิแล้ว
เราตอกได้นะ
เส้นหนึ่งใช้เวลาเป็นสองสามนาทีพี่น้อง เพื่อสิได้ออกมาส่ำนี้ส่ำนี้นะพอดีบ่ บ่แข็งบ่อ่อนบ่
ได้
พอเมียเพิ่นน่ะสิฮู้เนาะว่าเออส่ำใดหั้นน่ะ ใครอยู่ยังมีคนซอย
ท่านก็ท่านก็เริ่ม
แม่คิงคำ
หาก็เริ่ม
ฮะ
ท่านก็เริ่มสิซอยนี่แหละ
ตะกี้น่ะเฮ็ดเอง
ที่เฮ็ดเอง
อันหวดหนึ่งเข่าเพิ่นก็สานได้พี่น้องทั้งหวดทั้งมวย
เองกันยากเลยเนาะ
ทั้งกระตา เพิ่นเฮ็ดนะ กระตาน้อย เอฟ ซี เพิ่นสั่งนะพี่น้องสิประมาณติบข้าวนี่บ่จักเฮ้ย ของก็สิประมาณนี้บ่จักได้ของกันกระทังเนาะเพิ่นส่งมาให้เฮาเบิ่ง กะจักเบอร์หยังพี่เพิ่นน่ะบ่มีเบอร์ เฮาก็สิกะเอาก็คู่เล็กน้อยหั้นเด้ เดี๋ยวอันเพิ่นสานแล้วแล้วสิส่งไปให้พี่เพิ่นเบิ่งพี่น้อง ว่าประมาณนี้เนาะ เพื่อเพิ่นสิแล้วนี่มื้อหนึ่งได้อยู่นี่หน่วย
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
จักมื้อจังได้หน่วย
สอง
สองมื้อหนึ่ง
สองมือ
แล้วก็เพื่อสิขายออกเนาะ
เออ
<laughs> หางยามนี่คนซื้อดีอยู่อันกระตาติบ
อ่าย่ามเขาใส่เบ็ดใส่กะ
กับอัน อ่า ยามเพิ่นได้ว่าหาอยู่หากินเนาะ อย่างกระตาก็หาหน่อไม้หัวมันหาอัน นั่นนี่เฮ้ยสีเขียวนะเอาออกให้ยัง
ฮะ
แต่มันเป็นขี้ลาย
หึ
แบบมันนั่นแบบมันแห้งมันเป็นสีขี้ลายอ่อนต้นอยู่
สีดำๆบ่
อืมมันบ่งาม
เออ
ต้องขูดออกเบิด
ถ้าเราว่าเบิ่งคือสีงามเนาะเอาเคี้ยวหั่นนะอมตุ่มอยู่
อืมสำหรับเฮาเขาเออเอาออกให้ยังมันเขียวหั้นนะมันงามธรรมชาติดี
บัดแล้วบัดมันแห้งแล้วมัน เป็นกลนโตนอยู่
อันนั้นบ่งาม
มื้อหนึ่งนะบ่ได้ได้หน่วยหนึ่งสองมื้อต่อหน่วยหนึ่งตบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนี่พี่น้องซักแต่ตอก
บ้านน่ะตอกี้ตอกี้ผู้ซื้อนะพี่น้องเอ้ย ต่อได้ต่อดี
นี่นะนี่เพิ่นสานนะพี่น้องนี่ตัวเก่าเนาะอันนี้จักปีแล้วเฮ้ยนี่
อืม
มันก็สิมัน
สามปีเด้
สามปีบ่หน่วยนี่นะ
สามปีแล้วไป เฮ็ดพระราชหัวพระราชหองแล้วขี้ลายแล้ว
นี่นะ <laughs>
นี่เถื่อพระราชไปฮุกขี่ทางลง
สั่งได้เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้แม่คิงคำ
เลย
ไปขุดจิหลอกกันตลอดได้ผู้มือ
สีอัน ที่ส่งให้ไปทางอันขนส่งพี่น้องส่งได้ เพราะว่าตอนนี้มันก็ไปง่ายมาง่ายเนาะ ขนส่งลาวไทยลาวนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสิเอาก็ติดต่อแม่คิงคำมาเด้อพี่น้องตาลอุดหนุนนั่นลูกชายแม่ซอนก็ลูกสะใภ้เพิ่น หาเงินซื้อยา
ลูกสาว
ลูกสาวขาดเลือด
เบิดสองคนเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าจักสิหาหยังเนาะ เพิ่นก็หาเงินนั่น ด้วยความสามารถของเพิ่นเอง แต่ว่ามีความ รู้ด้านนี้ก็เฮ็ดไปนะพี่น้อง จักสิเฮ็ดหยังเพิ่นก็
บ้านเฮาบ่มีแนวเฮ็ด
อือเพราะว่างานประจำก็บ่มีเนาะ ถ้ามีโรงจักรโรงงานก็ยังแบบว่า สบายใจไปอีกแบบหนึ่งนะพี่น้อง สิ้นเดือนมาสิได้อันนี้สิ้นเดือนก็สิ้นเงิน บ่มีความหวัง
แห้ง บ่ได้หาแห้งอันนั้นแหละมันบ่มีเนาะ บ้านเฮามันบ่มีหยัง
แม่นหาเฮ็ดหาฮ้อนก็บ่พอสิได้หลายเนาะ พอได้แต่กินพี่น้อง มื้อหนึ่งบ่ได้หน่วยหนึ่ง กระต่า กระต่านะคือบ่ไปหอยขาย แล้วแหละ
ยัง
กระตาแต่แอบเขานี่บ่เป็นบ่ติบเขานี่
บ่ยังบ่ได้เรียนสานเทื่อ
มีแต่เป็นแต่มวยหนึ่งเขา กับหวดหั้นนะว่าหวดนะคนใช้ลายนะ
อืม
เป็นอยู่หวดนี่เฮาว่าคือสิง่าย
มันใส่ลายขัดบีสานยากนะ
หวดนะ
เราบ่เคยสานก็บ่เป็นเป็นยาก
เออ
มันใส่ขัดบีขัดหยัง
เฮาเพราะว่ายังอัน ขายตลอดหั้นนะ
เออมัน
หวดมวยพี่น้อง
มันใส่ง่าย
อันถ้าว่าเบิดในหมู่บ้านก็มีเพิ่นนี่แหละที่สานเป็นพี่น้อง
ให้อีเมเฮียนซานบัดนี้
พอก็บ่เป็นพ่อ แม่ก็บ่เป็นจ้าได้แนวผู้ใด
<laughs> อีแม่สอน อีแม่สอนเพิ่นน่ะก็บ่เป็นอันนี้อันนี้คือเป็นซะ
อันนี้แสง
จักจังว่า
เริ่มมาจากสายไฟสอน
อันนี้แสง อยากแสงเป็นสาว
ตัวเองบ่ได้ไผบ่ได้สอน
บ่ คิดเอง
คิดเอง
แม่นพี่น้องขนาด อิหยังก็ขนาดอันแป้งเนาะซ่อมแป้งน่ะ ยังบ่ได้เรียนพี่น้องเฮ็ดเองเป็นเองถือว่าเพิ่นเก่งเดะฝีมือเพิ่นน่ะบ่ว่าสิเป็นรถถอกรถไถ พวกปลั๊กไฟเดินสายไฟอิหยังนี่
ได้เบิดยกเว้นรถใหญ่บ่
ได้นอกได้น้ำ เออรถรถใหญ่ก็ได้อยู่เป็นบางอย่างเนาะ
อืมเราบ่ได้
เออ
บ่ได้สอบบ่ได้เซ็งเด้
เพราะว่าเราบ่ได้เรียนเด้
บ่ได้เรียน
มีแต่ใช้ความแบบว่าสามารถเอาสมองจำเอาหั้นนะ
บ้านเฮามันบ่มีอัน
เออ
สองหมองสองแปลงเนาะ
แม่น
คือเมื่อวานนี่ได้นี่เนาะ
มีหั้นแหละหากเราก็บ่ได้เรียนบ่ได้มีงบไปเรียนเนาะ
อืม
บ่ได้มีเงินไปเรียน
บ่ได้บ้านแต่บ้านเฮาได้ว่าหมองจอดรถหมองหยังก็บ่มีหวะ
อืม
คือผ่านมาเมื่อวานนี่เด้พ่อพ่อใหญ่อันนั้นเด้มา
ถ้ามีทุนเนาะ มื้อนี้ก็มีมาอีกได
ใครแต่แม่ยังอยู่เพื่อนเนาะ
มื้อนี้ก็มีมา
ตอนกินแกงหน่อไม้บ่
เออ มื้อนี้ก็มีมาเพิ่นมาถามว่า ในบ้านมีหม้องจอดรถบ่ บ่มีแหล้วว่ะ ถ้าแบบว่าเรามีอั่นทุนแบบว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็สิพอได้เนาะ
อืม
หมอนั่นก็มาไล่เอาหัวบ่ตอนน่ะ จูงรถมารถหัว อ้าหมองสองแป้งใส่ก็บ่เห็นเพิ่นว่า
บ่มีแถวบ้านเราน่ะพี่น้อง
จักไผละซี่มานี่แหละ
มันแข็ง
เขามา
เลือกใส่เอาได้หลายอย่าง
พอดีเราก็ได้ผลประโยชน์พร้อมเด้อพี่น้อง แม่กินข้าวก็สิเอาเมื่ออั่นเฮ็ดไม้หีบ อันนี้นะไปเฮ็ดไม้อั่นจิ้มฟอกจิ้มฟันเนาะ
อืมได้หลายอย่าง
พอดีได้พี่น้องเอ้ย ไม้สะอาดสะอาดบ่ได้แบบว่า แล้วก็ไม้แข็งพร้อม
ไม่แก่แล้ว
อืม
เมื่อเราจังเฮงกะ
อันนี้นะเป็นกระต่าบ่นี่นะ
จำ
สิสานของแล้ว
เป็นตอก
ของของ
ฮะ
สิสานของอ่ะนะ
ของ
ของบ่นี่กะ
อืม
เออ ได้ใส่ได้สองแบบได้พี่น้อง
แบบนั้นก็ได้
แบบไพ่กาวมันน่ะเด้ข้อมันน่ะเด้
แบบยาวๆนะ
แบบนั้นก็ได้อยู่บ่จักเนาะ
อ่า
ไพ่กาวข้อมันน่ะเด้
นี่นี่นี่
แม่น
นี่บ่อ๋อ
มันซานได้แต่ตัวนี้กับตัวหลุมหัน
ถือว่าเก่งเลยเนาะ
ตัวอันจากเดี๋ยวนี้เนี่ยกลางมัน
เออนี่ตัวนี้
เออ
อ๋อ มันตัวยาวๆนะตัวนี้ สีสีซานเลยบ่เดี๋ยวนี้
ยัง
ต้องจักต่อก่อนบ่
จะต่อยเพราะเพราะว่าสร้างมันบ่ทันได้เด้ตอน พุกขึ้นนะ
นี่
บอตัวยาวมันขึ้นเออตัวกรอบมัน
เออ ตัวก้นมันเด้นี่บ่ทันได้บ่ทันได้เล้าเดี๋ยวนี้ เล้าแต่พวกตัวสารก่อน
อืม ก็ได้ว่าเราแล้วเราสิให้ลองเฮ็ดให้เบิ่ง
ยัง
มันบ่มาอื่นบ่
สิให้พี่น้องเบิ่งแบบว่า วิถีชีวิตในบ้านเฮาหั้นนะพี่น้อง
มื้ออื่นเพนละสิได้อันอัน นั้น เอาขาก็ได้มีดอะ ต้องเอาผ้า
ต้องใส่ผ้าบ่
อันนี้คือว่าง่ายกว่ากันนะถนัดกว่ากัน
บางคนน่ะเผื่อสิได้นะมือสอยได้อเฮ้ย
สอยคือกันแล้วเผื่อแล้ว
มือสอยเห็นบ่อั่นเพิ่นจักตอกเขาอีหยังหั้นนะ
สานของสานกระตาแล้วมี
เห็ดอันนี้แล้วก็จักตอกต่ออีกได้เนี่ย
พาเตอร์ติดมือ
บ่ได้หยุดดอก
อืม
จักตอกเข่าต่ออีก ตอกก้าน้ำพร้อม เอาไว้เลยปีหนา
จากไว้บ่
จักแม่นพร้อมตอกเข่าเลย ยามนั้นมามันก็บ่ยาก บ่ยากหาใหม่ เพราะว่ายามแล้งคนสิหาใหม่เฮ็ดบางคนล้ามเฮ็ดหยังหลาย ไม้มันก็สิเบิดไม้อ่อน
อืม ไม้ก็มันมีแต่ไข่เพิ่นบ่ได้ซื้อไม้เนาะ ไม้ไม้ตัวเองพี่น้องเพราะว่าอีแม่ซ้อนเพิ่นดูเพิ่นปลูกไว้
ไม้ตัวเอง
ปู่ย่าตายายปลูกไว้ ถ้าว่าไปซื้อไม้เนี่ยเพิ่นก็สิคิดราคาเพิ่มเลยเนาะ มันก็สิแพงคือเออลำหนึ่งได้บ่ห้าสิบบาท
ไม้ก็แพงเนาะ บ่ได้แต่ว่าเดี๋ยว
บ่ได้หรอกเนาะ
ไม้ก็แพงพร้อมแล้ว
นี่เขาก็ได้ประโยชน์เขาก็สิเมื่อเฮ็ด เราเห็นไม่หีบพี่น้องปิ้งไก่เฮาปิ้งไก่เฮายำ เกี่ยวข้าว พอดีงามมันหักลงเนาะจักลงได้ อันนี้สิเมื่อให้แม่ใหญ่เฮ็ด ไม่จิ้มแขวเล่า นี่พี่น้องจ้า
เสียบไม้อันนั้นก็ได้นะคะลางอันก็แข็งแข็งไม้ลูกชิ้นก็ได้เด้อ
เฮ็ดไม่จามเอ็นเนาะไม่ลูกชิ้นก็ได้
ไม่จิ้มเขียวเนาะ
แม่น จิ้มเบิดปีนี่ก็บ่พอบ่เบิด
เราจีบุตรีบ่พอโห
<laughs> จิ้มเบิดสองปีก็บ่พอ
บ่พอเบิด
มันต้อง เนาะอันอันนี้นะต้องอยู่ข้างตลอดบ่นี่ เพราะว่าไว้อันไว้พ่นพี่น้อง
เออ
คน
มันบ่เข้าแล้วก็
มันต้องใช้แบบว่าผ้าคมๆมีดคมๆ
เจ็ดเจ็ดแล้ว
นี่เด้ตัวเราแล้วกับ
เวลาเขาขูดเตือกมันนี่มันมันเปลืองคม
หนานี่ตัวเราแล้ว
เปลืองคม
นี่ตัวแล้วนะพี่น้อง หน้าตาก็สิประมาณนี้ เพื่อเพิ่นสิเล่าแล้ว
แต่บ่ทันพ่อได้หน่วยหนึ่งนะ
ครึ่งอยู่บ่อันนี้นะบ่ครึ่งดอก
อืม
เนาะ
หาก็ได้สี่สิบปลายกว่าเศษหาสิบหกหาสิบหาสิบปลาย
อัน อันหนึ่งน่ะจักเซนนี่ใส่นี่
คันแบบนี้บ่หลายแบบห่างแบบทีละหลาย
ชะสี่ห้าห้าสิบพู้นบ่หรือร้อย
เก้าสิบ
ห้างติอันนี้นะ
เก้าสิบเซน
แบบห้างติ
แบบห่าง
อืมของหนึ่ง
แบบห่างนี่สี่สิบปลาย มันก็เป็นน้ำมันสั่งมันคือกันน้ำมันตัวเขาปลุกขึ้นนะ
อืม
คันมันปลุกขึ้นแบบหลายเส้นมันก็ ต่อไฟมันก็หลาย
นี่พอดีงามนี่ ตังออกอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปขุดจิหลอชุมือ มื้อนี้นั่นบ่ได้ไปวันศีลมื้อนี้
วันพระเพิ่นกับคาร่ำเอก
วันพระบ่ได้ฆ่าสัตว์มื้อนี้ ก็เลยอยู่บ้าน คุมือก็ไปหาขุดจิหลอจินายแล้วบ่ได้อยู่แล้ว
เออ ขนาดมื้อนี้ยังไปหาเห็ดพี่น้อง
ไปหาเฮ็ดมื้อนี้
เห็ดยังว่าบ่มีชีวิต <laughs> ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบ่ได้วันพระพี่น้อง
ไปหาเบิ่ง
เอาละพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเมื่อแล้วพี่นี้ เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอันนี้ไอ้น้ำกินบ่นี่
แม่น
กินเพิ่นก็กินน้ำฝนนะพี่น้องบ่ได้กินน้ำอนามัยน้ำเมย จะได้กาขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาส้มซ่องแม่ขิงคำบ้านนาเนาะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องจ้ากลับสบายดี